คลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการใส่ไส้กรองและล้างไส้กรองของเครื่องกรอง ยี่ห้อ Starpure รุ่น Gold Series นะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีไส้กรองที่จะถูกบรรจุไว้อยู่ด้านหลังทั้งหมด ห้า ไส้เรียงกัน นะครับ เครื่องกรองเครื่องนี้นะครับจะเป็นระบบ อาร์ โอ และจะมีทางต่อน้ำเข้าอยู่ฝั่งเดียว ก็คือฝั่งด้านขวามือของแอดมิน ด้านนี้ นะฮะ เดี๋ยวจะมาแนะนำวิธีการใส่ไส้กรอง และล้างไส้กรองอย่างถูกต้องกันนะครับ เพื่อ ยืดอายุการใช้งานของไส้กรอง อาร์ โอ Membrane ให้ยาวนานขึ้น นะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวแอดมินจะ นำไส้กรองมาเรียงก่อนนะครับว่า ในแต่ละขั้นตอนของเครื่องกรองเครื่องนี้มีไส้กรองลักษณะไหนและต้องใส่ในลักษณะไหนบ้าง นะครับ สำหรับการเรียงตัวของไส้กรองเครื่องกรองรุ่นนี้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ครับ จากฝั่งขวามือจะเป็นทางด้านน้ำเข้านะครับ ก็จะเป็นไส้กรองใยสังเคราะห์ นะ ตัวที่สองก็จะเป็นไส้กรองคาร์บอนบล็อกตัวนี้นะครับ ส่วนตัวที่สามจะเป็นไส้กรองเรซินหรือจะเป็นไส้กรองแกะคาร์บอนก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่สภาพน้ำนะฮะ ไส้กรองตัวที่สี่ก็จะเป็นไส้กรอง อาร์ โอ Membrane ตัวนี้นะครับ จะข้ามตัวนี้ไปนะครับ ส่วนไส้กรองตัวสุดท้ายก็จะเป็นไส้กรอง Post Carbon จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ซึ่งแต่ละไส้กรองเนี่ยนะฮะคุณสมบัติก็จะแตกต่างกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ยี่ห้อนะครับ อาจจะเป็นยี่ห้อที่ไม่ต้องเหมือนกับที่แอดมินแนะนำก็ได้นะครับ อาจจะเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ แต่ขนาดและมาตรฐานเดียวกัน นะครับ เริ่มต้นวิธีการใส่ไส้กรองนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ไส้กรองใยสังเคราะห์นะครับ เราก็จะใส่ลักษณะนี้แหละนะฮะ ใส่แดงสองด้านจะด้านไหนก็ได้นะครับ ใส่ลักษณะนี้ บล็อกคาร์บอนเหมือนกันนะครับ บล็อกคาร์บอนก็ใส่แดงสองด้าน นะครับ เนื่องจากไส้กรองสองประเภทนี้นะครับ จะใช้วิธีการกรองในลักษณะ ดูดซึม นะครับ น้ำจะเข้าไป นะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็ผ่านเข้าตรงกลางก่อนจะไปอีกหนึ่งกระบอก นะครับ ส่วนไส้กรองตัวที่สามก็คือคาร์บอนแกรหรือจะเป็นไส้กรองเรซินในลักษณะนี้ฮะ เราต้องนำ O-ring นะครับ หันลงลักษณะนี้ครับ จากที่เราหันลงเนื่องจากว่านะฮะ น้ำจะเข้าจากด้านล่าง จากด้านล่างนะฮะ น้ำเข้าจากด้านล่างด้านข้าง นะครับ เสร็จแล้วน้ำจะผ่าน นะครับ แรงดันจะผ่านตัวไส้กรองขึ้นมาด้านบนและเข้าด้านบน หลังจากนั้นก็จะพื้นอ่าขออภัยครับ หลังจากนั้นก็จะซึมผ่านตัวสารกรองลงมา แล้วก็ออกตรงรูกลาง ที่อยู่ภายใน เพื่อจะไปอีกหนึ่งกระบอกก็คือไส้กรอง อาร์ โอ Membrane นะฮะ Membrane ก็จะใส่ในลักษณะนี้เลยครับ ลักษณะนี้ครับ นะ สุดท้ายก็จะเป็นไส้กรอง post carbon นะครับ ตัวนี้ เหมือนกันนะครับต้องหันลูกยางอยู่ด้านล่างเสมอนะครับ เอาละ สมมุติว่าเราใส่ไส้กรองไปละตามลักษณะนี้ นะฮะเดี๋ยวเก็บออกก่อน จะมาแนะนำวิธีการล้างไส้กรองอย่างถูกวิธีกันนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราล้างไส้กรองพวกเขม่าพวกไส้กรองจะไปติดอยู่ในไส้กรองเมมเบรนที่มีความละเอียดสูง ทำให้ไส้กรองเมมเบรนอายุการใช้งานสั้นลง นะฮะหลายๆท่านก็จะบอกว่า ทำไมแป๊บเดียวตัน นะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำก่อนนะครับ ตัวเครื่องกรองเครื่องนี้นะครับจะถูกฟิกไว้อยู่ทางด้านเดียวก็คือทางน้ำเข้าน้ำออกและ ต่อไปทางแรงดัน ทางด้านนี้นะครับจะมีตัวหนังสือบอกชัดเจน นะครับว่าสายไหนต่อสายไหนนะครับอย่างตัวนี้ก็เป็นน้ำประปา ตัวนี้ไปก๊อกน้ำดื่ม นะฮะตัวนี้เป็น สายน้ำทิ้งตัวนี้จะต่อไปถังสำรองน้ำที่มีแรงดัน นะครับ แล้วคราวนี้ จะถูกฟิกมานะเนื่องจากว่า รูปทรงค่อนข้าง แข็งแรงตัวนี้นะครับจะถูก มีน็อตยึดไว้หลายจุด ซึ่งการจะเอากรอบออกเอาน็อตออกเนี่ยมันก็เสี่ยงต่อวงจรไฟฟ้าที่อยู่ภายใน นะที่เชื่อมต่อกับหน้าจอไว้ เสียหายนะฮะ คราวนี้เราจะมาล้างไส้กรองโดยวิธีการไม่ต้องแกะตัวกรองออกนะฮะ หลังจากที่เราใส่ไส้กรองไปหมดละ ครบทั้งสี่ไส้ นะครับครบทั้งสี่ไส้ ที่ว่าครบทั้งสี่ไส้เราจะขาดอยู่ไส้หนึ่งก็คือไส้กรอง อาร์ โอ Membrane ตัวนี้ นะครับหลังจากนั้นเราใส่หมดเลย เนื่องจากว่าเราจะล้างเขม่า ของตัว ไส้กรองนะครับแล้วก็สีของตัวไส้กรองออกก่อนนะครับเราจึงยังไม่ ใส่ไส้กรอง อาร์ โอ Membrane ตัวนี้เข้าไป นะฮะ หลังจากที่เราต่อน้ำเข้าแล้วนะครับตามนี้ฮะ ตามนี้ครับ ต่อสายน้ำเข้า นะครับต่อไปก๊อกน้ำดื่ม นะฮะต่อน้ำทิ้ง ต่อเข้าถังแรงดัน นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะ เราใส่ไส้กรองไปครบทั้งสี่ตัวแล้ว นะฮะแต่ตัวนี้เราไม่ใส่แต่เราก็จะปิดฝาไว้ในลักษณะนี้นะฮะเพื่อที่ว่านะครับ เพื่อที่ว่าจะให้ แรงดันน้ำเนี่ยดันผ่านตัวไส้กรองตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สาม ผ่านตัวนี้ที่เป็นกระบอกเปล่าและไปตัวสุดท้าย เพื่อจะล้างเขม่า และสีออกให้หมด นะฮะโดยที่เราจะทำการนะครับ ถอดสายตรงนี้ครับ แทงนะก็คือถังแรงดันนั่นเองฮะ เราจะถอดสายนี้ออกมา การถอดสายนี้เนื่องจากว่านะครับ หลังจากผ่านตัว ไส้กรองตัวนี้ไปแล้วนะฮะ มันจะถูกไปเก็บอยู่ในถังสำรองน้ำแรงดัน นะครับ ซึ่ง จะไปถังสำรองน้ำแรงดันเนี่ยคุณภาพน้ำต้องดีแล้วนะครับ ถือเป็นน้ำคุณภาพ อาร์ โอ เราจะเปิดตัวนี้ออกมา และต่อสายตัวนี้ ออกไป ทิ้งก่อนนะครับ ทำการเสียบอะแดปเตอร์ที่มีให้ในเครื่องนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเครื่องจะทำงานตามระบบ นะฮะ น้ำจะดันผ่าน ตัวไส้กรองและดันเอาสิ่ง ที่มันเป็นไส้กรองใหม่เช่นเขม่าหรือสีหรือกลิ่น ออกมาทางนี้ก่อน นะฮะ ให้เราดูตรงปลายสายนำแก้วน้ำมาลองก็ได้นะฮะ ให้รู้ว่า ไม่มีเขม่า ไม่มีสี ไม่มีกลิ่นแล้วนะครับ เมื่อเราแน่ใจแล้ว เราก็จะทำการ ใส่ไส้กรองตัวนี้เข้าไป นะครับ หลังจากใส่ไส้กรองตัวนี้เข้าไปแล้วนะฮะ หลังจากใส่ไส้กรองตัวนี้เข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เดินเครื่องอีกรอบหนึ่ง นะฮะ เพื่อให้น้ำสะอาดขั้นต้นเนี่ยผ่านไส้กรอง อาร์ โอ Membrane และเป็นการล้างไส้กรอง อาร์ โอ Membrane นะครับ นำไปเก็บไว้ในถังสำรองน้ำแรงดัน นะ จะใช้เวลาอยู่ประมาณนะครับ ประมาณ สิบ นาที เพื่อที่จะให้น้ำที่อยู่ในถังสำรองน้ำแรงดัน นะครับ มีปริมาณมากพอที่จะสามารถดันผ่านไส้กรองตัว post carbon ตัวนี้ เพื่อเอาเขม่าในรอบสุดท้ายออก นะฮะ เวลากรองของเครื่องกรองรุ่นนี้นะครับ จะเร็วมาก กับถังสำรองน้ำแรงดัน เนื่องจากว่า ถังสำรองน้ำแรงดันเนี่ยจะเก็บน้ำได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ลิตร นะ แต่เครื่องกรองเครื่องนี้มี กำลังการผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จี พี ดี เพราะฉะนั้นมันจะเต็มถังสำรองน้ำไวมากนะฮะ จึงทำให้เวลาล้างไส้กรองจะใช้เวลาไม่นาน นะฮะ ตัวนี้จะเป็นการ เขาเรียกว่าไม่เสี่ยง ต่อการต้องแกะฝาหน้าออก อันนี้กรณีที่เราต้องเปลี่ยนไส้กรองเองในอนาคตนะครับ แต่ถ้ามีช่างผู้ชำนาญการไปเปลี่ยนให้ อันนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เพราะช่างเขาก็จะแกะล้างของเขาตามลำดับขั้นตอนไป นะฮะ หลังจากที่ดันผ่านแล้วนะครับ มั่นใจว่าไอ้ตัวโพสต์ตัวเนี้ยไม่มีเขม่าไม่มีความดำเหลืออยู่แล้วนะครับ เราก็จะปล่อยน้ำไปเก็บในถังแรงดันอีกรอบหนึ่ง และก็ใช้งานได้ตามปกติครับ ขอบคุณครับ